สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรวาทาลอตเก้าหนึ่ง โดยหมอแพรนะคะ อ่านสารจากจักรวาลแผ่นไพ่ยิปซี ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนสิงหาคมนะคะ จะเริ่มต้นจากคนที่เกิดในราศีมีน เมษ พฤษภนะคะ ไปจนถึงลำดับที่ สิบสอง คนที่เกิดในราศีกุมนะคะ ก็จะเป็นดวงชะตาโดยรวมในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่นะคะ ยิปซีไทย ยิปซีทาโร่นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของคำเตือนนะคะ คำบอกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในแต่ละราศีนะคะ รับชมรับฟังโดยใช้วิจารณญาณ เพราะดวงทั้งหมดเป็นดวงโดยรวมไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของใครเพียงบุคคลเดียวนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือในส่วนที่ใช่ให้คุณเก็บเอาไปพิจารณา แล้วปรับปรุงแก้ไขเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับตัวเองนะคะ ฝากขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามารับชมณเวลานี้ด้วยนะคะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ ดวงของคุณโดยรวมในเดือนสิงหาคมให้ใบแรกตัวตนของคุณคุณได้สุครีพแล้วก็พาลีนะคะ คนราศีกรกฎเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ทำงานรวดเร็วด้วยนะ เป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะคะ แอคทีฟอยู่ตลอดเวลามีความ เข้าอกเข้าใจเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครก็ตามที่ทำในลักษณะที่ทำหุ้นส่วนกับคนอื่น มีการวางแผนทางธุรกิจ หรือกำลังจะเริ่มต้นลงทุนนะคะ ทำโปรเจกต์ใหม่ๆที่มีคนนะคะเป็นหุ้นส่วน หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเป็น partner กันนะคะ รวมไปถึงการสอบแข่งขันชิงทุนนะคะ คุณก็มักจะโชคดีนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วก็ในส่วนของการงานมีการขยับขยายนะคะ บัญชาแห่งอิศวรผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณ แล้วก็มอบหมายนะคะ ในส่วนของหน้าที่การงานโอกาสดีๆ เรื่องงานช่องทางใหม่ๆให้กับตัวคุณได้พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ เพราะว่าไพ่การงานของเพื่อนๆชาวราศีกรกฎคุณได้เดอะซันนะคะ สี่เหรียญแล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะคะ งานของคุณมีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณช่วงนี้ ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ มีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจให้ระวังในเรื่องของ คนที่เป็นลูกน้องบริวารเนื้อหาของงานนะคะ แล้วก็ตัวสินค้าโปรเจกต์ต่างๆ คุณจะต้องเตรียมอย่างมีความระมัดระวัง เพราะมีโอกาสผิดพลาดนะคะ เพื่อนๆทำงานเร็วด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎต้องค่อยๆดูให้ละเอียดแล้วก็ใส่ใจเรื่องเนื้อหางานให้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่ทำงานเป็นลูกน้องบริวารช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนึกนะคะ ต้องทำอะไรตามน้ำไปก่อนนะคะ พระลักษณ์ถือสอน เพื่อนๆยังใช้ความคิดการตัดสินใจนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ต้องฟังนะคะ และต้องคล้อยตามนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นไปก่อนในช่วงนี้นะคะ คือทำอะไรยังได้ไม่มากในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่เปลี่ยนงานนะคะ คุณอาจจะไปพบเจอนะคะ โชคดีในเรื่องของการงานงานใหม่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณนะคะ มีโอกาสที่คุณประสบความสำเร็จแบบเกินคาดนะคะ เพราะว่านางสีดาดำเนินภัยชีวิตคุณกำลังจะเดินไปสู่หนทางใหม่ โอกาสใหม่ๆที่คุณไม่คุ้นเคย แต่ว่าคุณทำมันออกมาได้ดีประสบความสำเร็จนะคะ ชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะต้องมีเรื่องของการห่างกันนะคะ ของคนในครอบครัว หรือว่าตัวคุณเองก็ได้นะคะ มีการแยกกันอยู่ หรือว่าห่างกันสักพักสักระยะหนึ่งกว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ สีดาลุยไฟนะคะ เป็นช่วงที่คุณกำลังพิสูจน์ตัวเองด้วยนะคะ มีคนรอบข้างให้ความรักความเมตตานะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สิ่งไหนก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณณเวลานี้นะคะ ชาวกรกฎนะคะ โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมนะคะ พระจันทร์ขึ้นนะคะ ให้คุณเดินทางอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะฝันหรือมีใครมาบอกเหตุมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแบบที่คุณ ไม่คาดคิดนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณ มีลางสังหรณ์หลายคนเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เป็นคนที่มีเซนส์แล้วก็มีลางสังหรณ์แม่นยำมาเตือนคุณมาบอกคุณให้คุณฟังไว้แล้วก็รับฟังเพื่อเป็นแนวทางแก้ไขในชีวิตคุณได้ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้ฟังไว้บ้างนะคะ พยายามไหว้เจ้าที่นะคะ เจ้าที่พระภูมินะคะ ที่ที่คุณอยู่ที่อาศัยบ้านพัก หรืออาจจะเป็นห้องเช่าหรือสถานที่ที่คุณไปทำงานนะคะ ให้ไหว้เจ้าที่ก่อนก็จะดีมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนที่ทำงานกับคุณนะคะ ในที่ทำงานนะ มีโอกาสที่เขาอาจจะมีในเรื่องลับหลัง มีลับลมคมใน หรือมีอะไรที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาช่วงนี้ ให้ตามน้ำไปก่อนนะ เวลานี้คุณยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะ แต่ว่ามีคนให้โอกาสคุณมาเนี่ย คุณจะทำในสิ่งนั้นและประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะ ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณ พิสูจน์ตัวเองต่อหน้าเพื่อนร่วมงานนะคะ ว่าคุณมีศักยภาพพอนะคะ ชาวราศีกรกฎระวังในส่วนของเรื่อง ความเจ็บป่วยการไม่สบายนะเพื่อนๆหลายคนคุณจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลานะคะ มีเรื่องของความเครียดนะคะ การทานอาหารให้เพียงพอแล้วก็พักผ่อนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ป่วยอยู่มีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะต้องพักฟื้นร่างกายโดยใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะ ยังทำอะไรไม่ได้มาก ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะพระลักษณ์ต้องหอกถวาย ลงศพนะคะศพไร้ญาติหรือว่าผ้าห่อศพหรือทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธินะคะก็จะดีมากหรือเพื่อนอาจจะไม่ได้ใช้เงินนะคะไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตานะคะให้กับเจ้าที่เจ้าทางให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะดีขึ้นนะคะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะคุณได้ไพ่ คิงเหรียญนะคะชาริออตแล้วก็ หนึ่งดาบนะเพื่อนๆช่วงนี้การเงินของคุณหลายคนมั่นคงนะคะมั่นคงจากหน้าที่การงานคนที่มีงานประจำนะคะงานยังไปได้นะคะยังมีเงินต่อยอดนะคะบางคนถ้าจะกู้ธนาคารหรือว่าวิ่งเต้นนะคะชาริออตวิ่งเต้นในเรื่องของ การเงินนะคะก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสในเรื่องการเงินเข้ามาบางคนเนี่ยมีโชคมีลาภนะคะจาก บ้านจากรถจากยานพาหนะนะคะวิ่งเต้นเรื่องงานวิ่งเต้นเรื่องเงินขอโทษนะคะก็ได้เงินนะคะ มีการแปลสินทรัพย์ก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะบางคนมีการแปลสินทรัพย์ให้เป็นเงินนะคะมีเงินใช้ไม่ขาดมือช่วงนี้ เดินทางและได้เงินได้ทองนะคะบางคนอาจจะมีการทำธุรกิจหรือว่าติดต่อนะคะในเรื่องการเงินนะคะกับกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างที่นะคะคือเดินทางและได้เงินได้ทองนะคะ ในส่วนของความรักนะคุณได้ไพ่เก้าถ้วย Magician นะคะแล้วก็ Queen of Swords นะ สำหรับคนโสดก่อนนะคะคนโสดคุณอาจจะไปเจอคนที่ อยู่ในลักษณะของตัวเลือกนะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะยังไงเขาก็ไม่ได้คิดที่จะออกนะคะในความสัมพันธ์ไปจากคุณนะคะยังคงอยู่นะคะยังคงอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นคนคุมเกมในความรักนะคะคุณจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับเขาหรือออกมาจากชีวิตของเขาค่อนข้างยากนะคะคนคนนี้นะมีความฉลาดแล้วก็ เวลาที่เขาต้องการคุณนะคะเขาก็จะมาหาคุณและเรียกร้องในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เขาต้องการแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการเขานะคะเขามักจะเฉยๆหรือเพิกเฉยหรือไม่ได้ใส่ใจนะคะคือจะต้องทำอะไรก็ตามที่มันถูกใจเขาเป็นส่วนใหญ่นะคะคนคนนี้นะคะแล้วก็มีตัวเลือกมีคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมนะสำหรับคนคนนี้ถ้าคนโสดนะคะคุณและคนรักอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันในเรื่อง ความเจ้าชู้เล่ห์เหลี่ยมนะคะของคนรักที่ทำให้คุณมีเรื่องทะเลาะมีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยครั้งนะคะแต่ว่าที่จริงแล้วนะคะความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะยังไปกันได้นะคะอีกคนนึงเป็นคนฉลาดแล้วค่อนข้างที่จะ มีไหวพริบมีคำพูดนะคะมีการวางตัวที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ายังไงก็ตาม ก็ยังคงเป็นคนคนนี้นะคะส่วน Queen of Swords เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยไม่ว่าจะตั้งการ์ดนะคะ ดุขนาดไหนหรือว่าจริงจังขนาดไหนคนคนนี้ก็ลื่นไหลไปตามน้ำได้ตลอดนะคะคุณอาจจะต้องเจอคนรักคนรักในลักษณะนี้นะคะแต่ว่าความรักของคุณยังไปได้นะคะอาจจะมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่เข้าใจกันเป็นบางครั้งบางคราวนะคะความรักของคุณยังไปได้นะคะพอไพ่ในความรักเนี่ยเป็นพระรามครองราชนะ มีความมั่นคงต่อกันนะคะนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากฝากบอกถึงเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ ไกลบ้านนะคะหลายคนนะคะอย่างที่บอกคุณอาจจะต้อง เดินทางนะคะออกจากถิ่นที่อยู่หรือว่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะกับคนรักคนใกล้ชิดหรือว่าคนในครอบครัวนะคะคุณอาจจะอยากจะกลับบ้านนะคะหรือว่าคิดเป็นกังวลถึงคนที่บ้านหรือคนที่บ้านอาจจะเป็นห่วงคุณนะคะแล้วก็คิดถึงคุณนะคะขอกุศลได้ไหมหน้าที่นี้นะคะก็คืออาจจะเป็นในลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะคะพยายามสร้างบุญสร้างกุศลนะคะแล้วก็ทานบารมีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกให้เพื่อนๆชาวราศีกรกฎสร้างบุญสร้างกุศลนะคะแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรกับพระภูมิเจ้าที่ที่คุณอยู่นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักนะคะบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆเผชิญอยู่นะคะอาจจะมีในส่วนของสิ่งที่มองไม่เห็นที่ไม่คาดคิดนะคะเมื่อใดก็ตามที่คุณฝันหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่า มีคนมาบอกมาเตือนนะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วเทพพระจันทร์นะคะใบนี้นะคะให้คุณเชื่อแล้วก็ฟังไว้บ้างนะคะเพราะว่าอาจจะมีเหตุผลที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะก็มีเท่านี้นะคะ